เดี๋ยวจะร้องเพลงง้อไมโลนะคะ ไมโลร้องไห้ ไมโลโดนตบหัว เบาๆก็ร้องไห้เนาะ น้อยใจ ไมโลน้อยใจ อ่าทำเป็นทำเป็นคันนู่นคันนี่ ไม่ร้องไห้ อ้าไม่อายเขาเหรอโตแล้วร้องไห้ หนึ่งจะร้องเพลงให้ฟัง เอาเพลงเมื่อกี้เลยไหม เอาเพลงเมื่อกี้มันร้องว่าไงนะ เอ่อ ร้องว่าอะไรนะ อ๋อ คันคัน ไมโลคัน ไมโลคันปาก ไมโลคันปาก อ๋อมาร้องว่า ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ ฉันคนหนึ่ง ที่ยังคงคิดถึงเพียงเธอ รักเธอ รักเธอจนหมดใจ <laughs> ตื่น ตื่น ร้องไห้ทำไม แค่ทำแค่นี้นะ น้อยใจเหรอ คืนดีกันนะ คืนดีกันอะ จับมือ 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 จับมือแล้วนะ อ่ะ ถ่ายด้วยกันเร็ว ถ่ายด้วยกัน จ๊ะเอ๋หน้าเท่าอ่ะ หน้าเท่า <laughs> ทำท่าสวยๆ วางตัวเองสวยๆ เป็นคุณชาย อย่าร้อง กลืนน้ำลายทำไมครับ อ่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บอกเขาที่บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ ไปลูกไปแล้วครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย